สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับ smartphone ระดับเริ่มต้นที่เอามาตีบวกให้มันเด่นขึ้นกับเจ้า Redmi 9T ตัวนี้ครับสำหรับเจ้า Redmi 9T ตัวนี้นะครับฟีเจอร์เด่นที่ทางตอนเปิดตัวเขาบอกมาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่มีให้เรามากถึง 6,000 มิลลิแอมป์โอ้โห มันเยอะมากจริงๆ แล้วก็เรื่องของกล้องที่ใส่กล้องมาให้เรามากถึง 4 ตัวเลย มันน่าใช้ขนาดไหน มันโดดเด่นยังไง และภายในกล่องตัวนี้เขามีอะไรมาให้เราบ้าง ตามไปรับชมแกะกล่องแล้วก็รีวิว Redmi 9T ตัวนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ไป อย่างแรกก็คือตัวเครื่องของเจ้า Redmi 9T นะครับเขาก็จะมีการเขียนบอกเลยว่ามาพร้อมกับกล้อง 4 ตัวแบบ AI นะครับ แล้วก็มีความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซลนะครับ มี Ultra Wide มี macro ให้เราด้วย แล้วก็แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไว 18 วัตต์นะครับ ขุมพลังใช้เป็น Qualcomm นะครับ Snapdragon 662 นะครับผม เป็นแบบ 8 core นะครับ ความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2.0 GHz นะครับ ส่วนหน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอแบบ Dew Drop นะครับ หรือว่า Dot Drop Display นะครับ ชื่อที่ทาง Redmi เรียกขนาด 6.53 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ในระดับหนึ่งที่พอจะใช้งานมือเดียวได้นะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับ Plus นี่ก็คือเป็นตัวบอกถึงอัตราส่วนที่มันมีความยาวมากกว่า 66:9 ทั่วไปนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยมีการบอกด้วยว่าเป็น Dual Speaker นะครับ หรือก็คือเป็นลำโพงแบบสเตอริโอบนแล้วก็ล่างนะครับผม โอเค ส่วนตัวเครื่องที่เราได้มาจะเป็นสีส้มสวยงามเลยนะครับผม ขอลองเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่าว่าภายในมีอะไรอีก ข้างในนะครับก็จะมีคู่มือให้เราในการอ่านนะครับ เล่มก็จะมีความหนานิดนึงนะครับ น่าจะแบบมีหลากหลายภาษาเลยเนี่ย อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี ดัตช์อะไรพวกนี้ เอสปานอลอะไรพวกนี้มีครบนะครับ แต่ว่าคู่มือเล่มที่ผมได้มายังไม่มีภาษาไทยนะครับ เครื่องขายไทยอาจจะมีภาษาไทยก็เป็นได้นะครับสำหรับคู่มือแล้วก็อีกอันนึงเป็นใบประกันนะครับ และก็ยังมีเคสใสๆมาให้เรานะครับ เคสก็มีความนิ่มทนทานเลยในระดับหนึ่งนะครับ และสิ่งสุดท้ายเลยก็คือสายชาร์จกับอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัว Redmi 9T เนี่ยเขาใช้เป็นแบบ Type C แล้วนะครับ สายที่เขาให้เรามาก็จะเป็นแบบ Type A to Type C นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเราได้เป็น Type C ในการชาร์จแล้วสำหรับอะแดปเตอร์ของ Redmi 9T ที่ให้เรามานะครับ ก็จะมีกำลังในการชาร์จอยู่ที่ 22.5 วัตต์นะครับ ซึ่งตัวมือถือเราเนี่ยรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์ทำให้การใช้งานของเราเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ Redmi 9T ตัวนี้มีมาให้เราภายในกล่องนะครับ คือมีเครื่อง มีเคส มีสายชาร์จ มี fast charge มาให้เราคู่มือใบประกันนะครับ และสิ่งที่เราเกือบลืมไปเลยนั่นก็คือเจ้านี่ครับคือเข็มจิ้มซิมก็มีมาให้เราภายในกล่องเช่นกันนะครับ ถึงเวลาที่เราไปรับชมรีวิว Redmi 9T ตัวนี้กันได้แล้วนะครับ ไปกันครับ ตัวเครื่องของ Redmi 9T ตัวนี้มาพร้อมกับฝาหลังเป็นพลาสติกชิ้นเดียวแบบ Unibody นะครับ แล้วก็ก่อนจะถึงหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะมีกรอบ ชั้นหนึ่งเป็นพลาสติกสีดำมาให้เรานะครับสำหรับหน้าจอของ Redmi 9T ตัวนี้นะครับ ก็มีการติดฟิล์มมาให้เราในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่กังวลว่าจะหาฟิล์มไม่ได้คือ Redmi 9T ตัวนี้มีฟิล์มมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับก็จะมี IR Blaster มาให้เราสำหรับใครที่ใช้งานเป็นรีโมทก็ใช้ได้สบาย หรือว่าจะเป็น Audio Jack 3.5 ก็มีมาให้เราเช่นกัน ส่วนพอร์ตด้านล่างนะครับก็มาพร้อมกับ USB Type C รองรับการชาร์จไว 18 วัตต์นะครับ ส่วนปุ่มต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งขวาหมดเลยนะครับ ซึ่งปุ่มสแกนลายนิ้วมือจะเป็นแบบตรงปุ่มเดียว power ตรงนี้คือเราสามารถตั้งเป็นแตะหรือว่าตั้งเป็นกดในการปลดล็อกได้เช่นกันนะครับ ตามสไตล์ของ miui นะครับ แล้วก็ปุ่ม volume จะอยู่ด้านบนนะครับ ในส่วนของถาดซิม Redmi 9T ตัวนี้ก็มีช่องให้เราทั้งหมดด้วยกัน 3 ช่องก็คือใส่นาโนพร้อมกันได้ 2 ซิม แล้วก็ micro SD อีก 1 ช่องนะครับ ซึ่ง micro SD ตัวนี้รองรับการใส่ได้มากสุดอยู่ที่ 512 GB นะครับทำให้การใช้งานต่างๆของเราเนี่ยมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็มาพร้อมกับ เนื้อที่ภายในแบบ 2 ขนาดคือ 64 กิกแล้วก็ 128 นะครับสำหรับ 64 กิกตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่แบบ UFS 2.1 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เลือกซื้อเป็นเนื้อที่แบบ 128 กิกคุณจะได้เนื้อที่แบบ UFS 2.2 นะครับ ก็จะมีความเร็วในการอ่านที่เร็วขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนกล้องตรงด้านหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 4 ตัวก็คือเรียง 1 2 3 4 นะครับ ซึ่งกล้องหลักจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์หลัก ส่วนกล้อง ultra wide เนี่ยจะเป็นเลนส์ 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 120 องศา ส่วนกล้อง 2 ตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกล้องเอาไว้สำหรับถ่าย macro 2 ล้านพิกเซล 1 ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง 2 ล้านพิกเซลสำหรับการวัดระยะเวลาที่เราถ่าย portrait นะครับ และสุดท้ายเลยก็คือตรงหน้าจอนะครับ หน้าจอของเจ้า Redmi 9T ตัวนี้มาพร้อมกับ Gorilla Glass 3 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความทนทานในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ smartphone ระดับเริ่มต้นที่ตีบวกขึ้นมาเป็น 9T นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าการใช้งาน Redmi 9T ตัวนี้ มันจะตอบสนองใครได้บ้างนะครับ ตามไปรับชมกันต่อได้เลยครับผม ในด้านการใช้งาน Redmi 9T ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับ Android 10 ครอบทับด้วย miui เวอร์ชัน12 นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับแรมตัวเครื่องที่มีให้เลือกเพียงแค่แรม4 กิกเท่านั้นสำหรับแรม4 กิกในการใช้งานเนี่ยมันก็คงไม่เหมาะกับการเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับ คือการเล่นเกมก็สามารถเล่นได้แหละ แต่ว่าเกมที่เราเล่นบางเกมเราสามารถปรับ frame rate ไปได้ถึง 60 fps ก็จริง แต่พอเราเข้าไปเล่นจริงๆเนี่ย frame rate มันก็จะ drop ตามสเปคที่เขามีนะครับ ก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่สำหรับเจ้า SoC Snapdragon 662 นะครับ แต่ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดีย การชมคอนเทนต์วิดีโอ การฟังเพลง ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี และสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้ง ส่วนสิ่งที่พิเศษสำหรับเจ้า Redmi 9T ตัวนี้ก็คือเรื่องของ Netflix ที่รองรับการรับชมระดับ HD หรือก็คือรองรับมาตรฐาน L1 นะครับทำให้เวลารับชม Netflix เนี่ยก็สามารถรับชมได้อย่างเต็มอรรถรสและเมื่อบวกกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับทำให้เสียงที่เราได้ออกมาเนี่ยมันสะใจสำหรับการรับชมวิดีโอหรือว่าฟังเพลงอย่างแน่นอนครับ
In the year of our Lord, 1442, the Turkish Sultan enslaved 1,000 Transylvanian boys.
ส่วนเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะครับ เจ้าตัว Redmi 9T ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ smartphone ที่สแกนลายนิ้วมือที่เร็วสักเท่าไหร่ ซึ่งการสแกนช้าเร็วเนี่ยสำหรับ smartphone ระดับเริ่มต้นผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องซีเรียสนะว่าเราแตะปุ๊บมันต้องติดปั๊บแต่คือมันมีเพื่อความปลอดภัยต่อตัวเราเองนะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายๆคนคงมองมาอยู่แล้วล่ะกล้องตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังให้เราด้วยกันทั้งหมด4ตัวหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่มันเป็น smartphone ระดับเริ่มต้นที่ให้กล้องมาเยอะและคุ้มค่ามากๆเพราะว่ามีทั้งเลนส์หลักเลนส์ ultra wide และก็เลนส์ macro แต่การใช้งานถ่ายรูปจริงๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าแอปของทาง Redmi 9T ตัวเนี้ยที่ใส่มาไม่ต่างจาก Redmi 9 เลยคือ HDR Auto เนี่ยมันจะไม่ได้ทำงานให้เราเองเราเปิดแอปกล้องทุกครั้งต้องกดเปิดเองทุกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลำบากหน่อยแต่ภาพที่ได้ของเลนส์ Ultra Wide กับเลนส์หลักอันนี้ผมโอเคนะพอรับได้ก็คือการเก็บแสงอาจจะ HDR ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าภาพที่มันได้ detail ถือว่าโอเคเลยส่วนเรื่องของเลนส์ macro นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการถ่ายเลนส์ macro ผมทดลองถ่ายหลอดไฟในที่ที่แสงจ้ามากๆเลยนะไม่ใช่แสงน้อยส่วนการถ่าย portrait นะครับหรือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ถือว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับในจุดๆนี้สำหรับกล้อง macro แล้วก็กล้องวัดระยะส่วนการถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าทั้งคู่รองรับการถ่ายวิดีโอได้ถึง Full HD 30 fps แต่ว่าการสั่นสำหรับกล้องหน้าและกล้องหลังไม่มีทั้ง OIS และก็ EIS ก็ไม่มีเช่นกันนะครับซึ่งภาพที่ได้ก็จะมีอาการส่ายๆหน่อยในการถือมือเดียวหรือว่าถือ2มือก็ตามและวิธีการแก้เนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่หาเจ้า Redmi 9T ตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอก็ซื้อ gimbal สักตัวมาใส่มันก็จะช่วยในการแก้ไขในจุดนี้ได้เช่นกันนะครับส่วนเรื่องของการชาร์จแบตเจ้าตัวนี้รองรับการชาร์จไว 18 วัตต์ 18 วัตต์กับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ไม่ถึง 50% นะอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนและการชาร์จแบตเต็มเนี่ยก็ใช้เวลาในการชาร์จมากกว่า 2 ชั่วโมงเลยก็ถ้าเกิดใครที่กลัวว่าอยากได้มือถือที่ชาร์จแบตได้ไวจริงๆก็อาจจะต้องมองข้ามเจ้า Redmi 9T ตัวนี้ไปอันนี้ก็คือสิ่งที่ Redmi 9T ตัวนี้พยายามใส่มาให้เราได้เยอะเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ